ปล่อยแล้วนะครับปล่อยแล้วนะครับเก้า เก้าสามนะครับเก้าสามมาถึงปล่อยเลขเด็ดเลยนะครับช็อตสำคัญเลยนะครับช็อตสำคัญเลย เก้าสามมาแล้วนะครับเก้าสามมาแล้ว นะครับจับตาดูให้ดีนะครับ โอ้ได้มาสองตัวนะครับ เก้าสาม นะครับน้องแต้วนะครับ สดๆเลยนะครับเก้าสามนะครับน้องแต้ว นะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี น้องแต้วนะครับ
นะครับผมเมื่อกี้ชูตัวไหนชูไหมเนาะคิดตัวไหน
ครับมาถึงแล้ว
ครับ
น้องแต้วหวัดดีน้องแต้วหวัดดี
เนี่ยไปเดี๋ยวเราไปเปิดไปเปิดโรงทานเนาะ
นะครับอ่ะ
ครับไปเปิดโรงทานน้องแล้วก็
อ่ะโอเค
เข้าพิธีการนะครับผม เมื่อกี้เมื่อกี้ชู พี่น้องดูเด้อเมื่อกี้นี่ครับน่าจะเป็นเก้าครับเก้าสองสาม
เก้าสามนะครับน้องแต้วชูตัวเลขแล้วนะครับมาถึงชูมือเลยนะครับบอกเลยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นเป็นแนวทางเนาะค่ะถือว่าเป็นแนวทางเด้อ เพราะว่าเลขของแต้วนี่ก็เข้างวดที่หกแล้วเนาะค่ะนี่ถือว่าเป็นงวดที่หกเนาะ ก็มีที่ว่าอ่า เอฟ ซี แม่แม่สายบุญที่ว่าเพิ่นมารอเลขของแต้วเนาะค่ะก็บ่เฮ็ดให้หมู่เพิ่นผิดหวัง อ่าถือว่าเลขอ่าแต้วว่าหันเนาะค่ะก็สิมีหลายคนเพิ่นจับใส่กันถึงสามตัวเนาะค่ะอ่ามื้อแรกของวันที่สิบเจ็ดแต้วปล่อยไป อ่าสามศูนย์ห้าเนาะค่ะแล้วก็สองห้าแล้วก็ศูนย์ห้าเนาะค่ะ มาที่นี่พ่อมาโค้งสุดท้ายแต้วมาหม่องนี้คล้ายๆที่จังเพิ่นไปเข้าฝันให้แต้วเดินทางมาแต้วก็เลยได้เดินทางมาเดินทางมาหาเพิ่น มาพ่อแต้วเดินทางมาแล้วแต้วก็เลยได้มาขอพรเพิ่น มาขอพรเพิ่นให้สายบุญหรือว่าอ่า ผู้เพิ่นกำลังอ่ามีความทุกข์นั่นล่ะผู้เพิ่นบ่มีกินมีอยากเนาะแต้วก็เลยมาบนบานกับเพิ่นไว้ ว่าที่นี่อ่าผู้เพิ่นที่มีบุญนำผู้เพิ่นที่มีโชคมีลาภนำเพิ่นก็จับใส่เอาเนาะกับเลขแต้วก็บ่หลายตัวเนาะค่ะงวดว่าหันแต้วปล่อยไปอ่า ห้าไอ้สามศูนย์ห้าเนาะค่ะว่าที่นี่ก็มีอัน เอฟ ซี เพิ่นเนาะค่ะหลายท่านที่เพิ่นถือเลขสามตัวเนาะค่ะ เพราะว่าเลขว่าหันแต้วปล่อยไปอ่า สามศูนย์ห้า สามศูนย์ห้าแล้วก็โค้งโค้งสุดท้ายเนาะค่ะโค้งสุดท้ายอ่าแต้วเน้นๆไปก็คือศูนย์สาม
สามศูนย์ห้า ตัวนี้
ตัวเน้นค่ะศูนย์สามแล้วก็วงกลมก็คือตัวเดียว อ่าก็มี เอฟ ซี เพิ่นเนาะค่ะเพิ่นก็จับใส่เพิ่นว่าเอ้าน้องแต้วคือบ่เอาศูนย์ห้าเนาะเพราะว่าโค้งสุดท้ายเขาบ่มีเลขศูนย์ห้าเนาะ เพิ่นก็เลยจับใส่ว่าเอ้าน้องแต้วคือมาปล่อยว่าศูนย์สามจังซี่นะเพิ่นก็เลยจับใส่ไป อ่าห้าศูนย์สามเนาะค่ะเพิ่นก็เลยถือสามตัวตรงค่ะ อ่าแต่สำหรับงวดนี้เนาะค่ะแต้วก็สิเป็นแค่แนวทางถือว่าผิดก็อย่าว่ากันเนาะค่ะก็ถือว่าแต้วได้มาแก้บนให้เพิ่นเนาะค่ะหรือว่า อ่าอาจจะมี เอฟ ซี เพิ่นอยู่นี่หรือว่าสายบุญอยู่นี่อ่าเพิ่นจะ อ่าถือเลขหรือว่าถือรางวัลที่หนึ่งก็ได้เฮาก็บ่ฮู้บ่แน่บ่นอนเนาะค่ะ อ่าตัวเลขสิแต้วสิปล่อยไปมื้อนี้ก็แต้วก็ให้เป็นแค่แนวทางเด้อแล้วก็นำไปเสี่ยงเบิ่งเนาะค่ะแล้วก็เบิ่งรอบเบิ่งโค้งสุดท้ายว่าแต้วสิปล่อยว่าแต้วสิเน้นตัวใดเนาะค่ะ
นะครับ
ขอพัดลมเนี่ยจ้ะขอพัดลมเนี่ย
นาทีระทึกใจก็จะมาถึงแล
พัดลมค่ะเอออ้ย่าบังนะจ้ะ
ว นาทีระทึกใจจะถึงแล้วนะครับ
ขออนุญาตด้วยค่ะเพราะว่ามันฮ้อนแฮงเป็นแม่ม่านเพราะมันฮ้อน เลขที่แต้วจะปล่อยไปเนาะค่ะงวดนี้ก็
คือ
คือ เลขที่ออก
ไปกองสลากกลับมาแล้วบ่
ไปกองสลากบ่ทันได้บ่ทันได้ไปอยู่ว่าสิไปวันที่ ไอ้เท่าไหร่ก่อนไอ้
ใกล้มือ
ใกล้ๆมื้อแล้วสิบสี่ สิบห้าแล้วจังสิไป เลขของแต้วสามตัวเนาะค่ะแต้วจะปล่อยสามตัวเนาะค่ะ
สามตัว ทีม เตรียมจดนะครับ
เตรียมตัวนะคะ ฟังดีๆนะคะ จะออกแล้วค่ะ จะออกแล้วค่ะเตรียมตัวเด้อข้างหลังข้างหน้าข้างหลังนะคะเด้อ
ทาง
บ่ค่ะกับพ่อแบบว่าแบบเขาก็ได้ไล่พวกบางไปว่า มันมันมันถูกเอ้ยมัน
ที่สิบหกวันอังคารอ๋อครับ ที่สิบหกต้นวันอะไรที่บอกหน่อยครับ
จ้ะเอาบ่เป็นหยังดอก เอาจดเอาเด้อค่ะ
เตรียมปากกาด้วยพี่น้องเด้อ
เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ ถือว่าผิดก็อย่าว่ากันเด้อ เลขสามตัว
ฟังเด้อ แต่เด็กจะออกแล้ว
ห้าเก้าสี่
ห้าเก้าสี่นะครับ
เลขสองตัว
ฟังได้ถือ
เลขสองตัวนี่ก็จะมีสองหางนี่คือเก่า
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
สองหาง ข้างล่างเก่าสาม
เก้าสามนะครับ
ตัวคือห้าสาม
เก้าสามกับห้าสามนะครับ เก้าสามกับห้าสาม
สาม ซื้อไปแล้ว ซื้อไปแล้ว นี่เก้าสามสามโจ๊กโต๊ะกันกันรถเยอะ นักมันมาแล้วก็ตังงั้นมันก็โต๊ะกัน
อย่าไปตัวกัน
ไป
ห้าเก้าสี่นะครับเก้าสามกับห้าสาม
ห้าเก้าสี่ห้าสามเก้าสามค่ะ
ครับผม
ห้าเก้าสี่ห้าสามเก้าสามนะครับห้าเก้าสี่
เก้าสี่เก้าสองห้าสามด้วยพิมพ์ด้วยพิมพ์ด้วย พิมพ์ด้วยพิมพ์ด้วยพิมพ์ด้วย
ไปเสียงเสียง เดี๋ยวก็เรียกไปเยอะมาเนาะค่ะเนาะเลขสิบตัวไหนเนาะแต่ถือว่าเดี๋ยว
ขอกระดาษเพิ่นแค่แผ่นแม่ได้เพิ่นขอกระดาษเจ้าแผ่นนึง
จ้า
แม่แม่เรื่องกล้องนะ แม่เรื่องกล้องนะ
ได้ติดตามงานทั้งคุณเขียนได้หรอ
แล้วเราจะเขียนให้นะ
เดี๋ยวว่าตัวเอาบุญเนาะค่ะตัวยอดเข้า
บุญต่อบุญนะครับบุญต่อบุญเลย
พอดีบ่ที่เมีย
ห้าเก้าสี่ห้าสี่
เด้อเมียเด้อ เอาไปรวยซะ
คนบอกว่าถ้าคุณไม่ได้ยินเราบอกเป็นสองตัว
เก้าเก้า
สองตัว
ห้าเก้าสี่สองตัว
เขียนเลยนะ
สองตัวคือเก้าสามแล้วก็ห้าสาม
สองตัวเก้าสาม
ห้าเก้าสี่นะครับ ขอทายนั่นเนี่ย นะครับท่านผู้ชม โอ้ยกล่องมันยังได้มืดเนี่ยเดี๋ยวดิเอา เอาเอาไหมเอาไหม นี่เลขน้องแต้ววันนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกรอบนึง โอ้ โทรศัพท์หอนนะครับท่านผู้ชม เอาตัวหาเก้าสาม เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้แม่นแล้วแม่นแล้ว อ่ะห้าเก้าสี่ ห้าสามเก้าสามนะครับห้าเก้าสี่ห้าสามเก้าสาม
ปีเตอร์อีกแล้วของไทยนี่น้องเจ้าว่าเป็นปีเตอร์เปิดกระดาษ เอาก่อนเอาก่อน
ผู้ใด
อันนี้ปีเตอร์กระดาษเนาะ
ห้าเก้าสี่ห้าสามเก้าสามนะครับ ห้าเก้าสี่ห้าสามเก้าสามนะครับห้าเก้าสี่ห้าสามเก้าสามนะครับ ห้าเก้าสี่ห้าสามเก้าสามนะครับ
เก้าสี่ห้าเก้าสี่ห้าสามเก้าสามครับ
ห้าเก้าสี่ห้าสามเก้าสามอ่ะ เก้าสี่ เฮงๆรวยๆนะครับเฮงๆรวยๆโอ้อะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆรวยๆกับเลขน้องแต้วนะครับ ห้าเก้าสี่ห้าสามเก้าสามนะครับ